ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุงและบุคลากรในสำนักงาน เข้าร่วมในกิจกรรมทำบุญเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล เป็นขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรในสำนักงาน ภายใต้โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิต ในกิจกรรมการสร้างจริยธรรมและคุณธรรมภายในองค์กร ณ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นายอภิวัฒน์ทองทวี ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลพัทลุงจำกัด โดยมีนายปรีชาฤทธิ์ทอง ประธานกรรมการคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลพัทลุงจำกัด ร่วมกิจกรรมบำรุงรักษาป่าเพื่อใส่ปุ๋ยบำรุงดินและปลูกทดแทนต้นไม้ที่ล้มตาย เนื่องในวันต้นไม้ของชาติประจำปี 2568 ณ ชุมชนบ้านไสโหนด ตำบลควนขนุน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 นายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุงเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด หรือคทช.จังหวัดพัทลุงครั้งที่ 1 ณ ห้องอิราวดีชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ในวันเดียวกันนายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนายทวิชจันทรังสีผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 7 โดยร่วมกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านคลองใหญ่จำกัดโดยร่วมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคให้แก่สมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ โดยมีนายรัฐศาสตร์ชิชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรม จิบกาแฟแชร์ความคิดพิชิตงานของหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงาน โดยมีนายรัฐศาสตร์ชิชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ให้เกียรติมาเป็นประธาน ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพัทลุง ในวันเดียวกันนายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง หรือจกบ.ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 3 โดยมีผู้แทนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพัทลุงจำนวน 26 ราย เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาแก้ไขข้อบกพร่องของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ในวันเดียวกันนายสมศักดิ์บุญโยมสหกรณ์จังหวัดพัทลุงเข้าร่วมประชุมคณะทำงานการจัดทำแผนพัฒนาด้านการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดพัทลุงโดยมีนางอมรรัตน์กาวชูเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุงเป็นประธานณห้องประชุมโนราชั้นที่ 4 ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ในเช้าวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 นายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ 1 โดยมีนายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุง รองประธานคณะอนุกรรมการ และคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ทั้งคณะ จัดประชุมขึ้นเพื่อรับทราบหนี้ค้างชำระเงินกองทุน และร่วมประชุมพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์โดยอนุมัติเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้กับสหกรณ์จำนวน 3 สหกรณ์ในวงเงิน 1,700,000 บาท ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ในบ่ายวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 นายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาดระดับจังหวัดครั้งที่ 1 พร้อมด้วยคณะกรรมการทั้งคณะ ร่วมประชุมพิจารณาเงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โดยอนุมัติให้กับกลุ่มเกษตรกรจำนวน 6 กลุ่ม วงเงินรวมทั้งสิ้น 8,680,000 บาท เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนปลอดดอกเบี้ย เป็นทุนหมุนเวียนในการใช้จ่ายช่วยเหลือให้กับกลุ่ม ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นายปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายสมศักดิ์บุญโยม สหกรณ์จังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยผู้แทนคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการอาหารนมเพื่อเด็กและเยาวชนกลุ่มที่ 7 ร่วมกับเจ้าหน้าที่สหกรณ์โคนมพัทลุงจำกัด ทำกิจกรรม Kick Off ส่งนมให้เด็กนักเรียนได้ดื่มนมไปพร้อมๆกัน ตามโครงการอาหารนมเพื่อเด็กและเยาวชนประจำปีการศึกษา 2568 โดยเริ่มปล่อยขบวนรถขนส่งนมโรงเรียน ณ สหกรณ์โคนมพัทลุงจำกัด ไปยังโรงเรียนอนุบาลเรวดี อำเภอเมืองพัทลุง โดยมีนักเรียนเข้าร่วมรับนมโรงเรียนจำนวน 270 คนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ดื่มนมโรงเรียนที่มีคุณภาพ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมสามารถขายน้ำนมเข้าโครงการ ผู้ประกอบการผลิตนมได้รับการจัดสรรสิทธิและพื้นที่จำหน่ายนมอย่างเป็นธรรม ในวันเดียวกันนายอภิวัฒน์ทองทวี ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าเก็บข้อมูลเบื้องต้นของสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลพัทลุงจำกัด เพื่อเตรียมส่งเข้าประกวดสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2568 ถึง 2569 และแนะนำประเด็นที่สหกรณ์จะต้องเพิ่มเติมข้อมูลในแต่ละหมวด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ครบถ้วน ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นายประเวศ ลอดเนียม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ณ วัดสุภาสิตาราม ตำบลเกาะนางคำ อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง โดยมีนายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีในวันเดียวกันที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพัทลุงครั้งที่ 5 2568 นายสมศักดิ์บุญโยมสหกรณ์จังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีมอบเงินรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้คัดเลือกสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 โดยประกาศผลการคัดเลือกให้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเภทสหกรณ์ร้านค้า ได้แก่ ร้านสหกรณ์โรงพยาบาลพัทลุงจำกัด ซึ่งได้รับเงินรางวัลจำนวน 250,000 บาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับสหกรณ์ที่ได้รับการคัดเลือก และในการนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุงได้คัดเลือกกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากการชำระบัญชีของกลุ่มเกษตรกรที่เลิกจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,429,992 บาท จำนวน 6 กลุ่มได้แก่ กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ตโนดด้วน กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นาขยาดพัฒนา กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงโคเขาปู กลุ่มเกษตรกรส่งเสริมและพัฒนาทำสวนลานคอย และกลุ่มเกษตรกรทำนาชุมพล โดยมีนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมกาบบัวชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดพัทลุง ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 นายสมศักดิ์บุญโยมสหกรณ์จังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนางสาวพวงเพชรพามพงศ์หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปและบุคลากร เข้าร่วมพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมจังหวัดพัทลุง ในวันเดียวกันนายยงยุทธกุตันผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมด้วยบุคลากรในกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์และถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีนายธราวุฒิช่วยเกิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีณวัดถ้ำสุมโนหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง ในวันเดียวกันนายสมศักดิ์บุญโยมสหกรณ์จังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยนางสาวสุรัตน์สวดีสุวรรณรัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1และบุคลากร เข้าร่วมในพิธี ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุทธิดาภัทรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ณ แหล่งน้ำคลองลำธารบ้านตลาดบางแก้ว หมู่ที่ 1 ตำบลท่ามะเดื่อ อำเภอบางแก้ว เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล และเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำ ในวันเดียวกันนายทวิชจันทรังสี ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 พร้อมด้วยบุคลากรภายในกลุ่ม เข้าร่วมกิจกรรม รวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 ณ วัดคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง